ราศีใดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่และแต่งงานในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาในคลิปนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อว่านะคะ ราศีใดนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่และถึงขั้นแต่งงานนะคะ พี่น้องค่ะนะ <laughs> เป็นแนวทางเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักนะคะ พี่น้องค่ะนะ และก็เขาบอกว่าจะทำอะไรนั้นส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นการแก้เคล็ดแต่งงานนะคะ มั่นหมายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะจะเดือนมีนา เออจะเดือนกุมภากุมภาพันธ์ทั้งสิ้นนะคะ พี่น้องค่ะนะ เออ หรือรวมถึงว่าจดทะเบียนนะ จดทะเบียนสมรสนะ ใครที่แต่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ ถ้าจะจดนั้นก็ต้องจดในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะนะ <laughs> ก็บอกว่าเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องค่ะนะ เป็นคลิปแห่งความบันเทิงนะคะ อีกคลิปหนึ่ง เอ้า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ใครที่ลุ้นๆอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะนะ คนที่คุยอยู่ด้วยนี่จะเป็นคู่หรือเปล่า และคนที่มีมีนะคะ มีคนรักอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีแปลนว่าเอ๊ะจะแต่งงานบังเอิญว่าคุณโควิดมา อ้าว ก็ต้องเลื่อน และในเดือนกุมภานี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ห้ามว่าเออจะต้องไม่จัดงานเลี้ยงหรืออย่างไร เราดูสิว่ามีเกณฑ์ที่จะจัดงานมงคลสมรสหรือเปล่านะ มาดูนะคะพี่น้องคะมีสามราศีเองค่ะ ที่เด่นๆมากเลย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หนึ่ง จะเจอคนที่ใช่ สอง จะมีโอกาสแต่งงานนะคะ เอาราศีแรกก่อนนะคะ แอนแอนนะคะ พี่น้องค่ะนะ คือราศีมังกรค่ะ <laughs> ก็บอกว่าพี่น้องชาวราศีมังกรนั้นมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานนะคะ หรือมีคนรักอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมีโอกาสแต่งงาน หรือมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่แท้และถึงโอกาสถือโอกาสแต่งงานนะคะสำหรับ ตกลงที่จะเป็นแฟนกันนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของการแต่งงานได้นะคะ และเขาบอกว่าเที่ยวนี้นะพี่น้องชาวราศีมังกรนะคะ ก็จะมีความมั่งคั่งนะคะ ทั้งคู่เลยนะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ฝ่ายชายฝ่ายผู้หญิงก็จะมีในลักษณะของเงินตกนะ ค่าสินสอดอย่างนี้นะคะ โอ้ย รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าจะเป็นเงินถุงเงินถังทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ พี่น้องชาวราศีมังกรยินดีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปพี่น้องชาวราศีกรกฎค่ะพี่น้องค่ะนะเออพี่น้องชาวราศีกรกฎมีโอกาสนะคะ พี่น้องค่ะนะเออมีโอกาสที่จะพัฒนานะใครที่มีอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะขณะนี้เนี่ยนะคะนั่นคือใช่และมีโอกาสที่จะพัฒนาถึงขนาดมั่นหมายตกลงปลงใจที่จะเป็นคู่กันนะคะเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถึงมีโอกาสที่จะแต่งงานได้นะคะเอาต่อไป ราศีสุดท้ายแอนแอนนะคะคือชาวราศีกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะชาวราศีกันนั้นเนี่ยก็บอกว่า เออหนึ่งเจอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะนี่แปลกนะ ก็คือหมายความว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนั้นเนี่ยเป็นคนรักก็ได้นะคะ เป็นคนรักจากคนอุปถัมภ์กลายมาเป็นคนรักนี่นะสนับสนุนนะนี่ก็บอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้คนอุปถัมภ์ที่เป็นเศรษฐีนะคะ เลี้ยงเรานะคะอุ้มชูเรานะคะพี่น้องชาวราศีกันและถึงขนาดว่านะคะตกลงปรงใจที่จะเอ่อแต่งงานประกาศนะคะ เอ่อมั่นหมายนะคะหรือแต่งงาน ออกหน้าออกตาอ่าว่าอย่างนั้นนะคะทราบพี่น้องชาวราศีกันค่ะยินดีด้วยทั้งสามราศีนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็อวยพรเลยนะคะขอให้อยู่กันนะคะตลอดรอดฝั่งนะคะให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง <laughs> มันจะเข้ากันหรือเปล่าสมัยนี้นะคะเออ ตอนสมัยที่ป้าหมอเด็กๆนี่เขาก็อวยพรกันแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะนะสมัยเก่าแน่แล้วก็นะคะร่วมเป็นคู่สร้างเป็นคู่สมนะนี่อวยพรล่วงหน้านะอวยพรล่วงหน้านะคะพี่น้องค่ะทั้งสามราศีนี้นะคะโอเคค่ะ ขอให้ทั้งสามราศี โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะสวัสดีค่ะ